สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราก็ทำการขยายกระด้งไหมนะครับทุกท่าน ลอกเป็นแผ่นเลย <laughs> ขยายกระด้งไหมออกนะครับ ลูกๆนอนลูกแรกนะครับ เดี๋ยวขยายกระด้งออกแล้วก็จะโรยปูนขาวแล้วก็ให้อาหารอีกรอบหนึ่งนะครับผม นี้วัยนอนนอนหนึ่งนะครับ พันธุ์พื้นบ้านนะครับทุกท่าน ช่วงนี้อากาศชื้นนะครับทุกท่านเนาะ อากาศก็จะชื้นหน่อยนะครับผม เราต้องหมั่นเสียขี้มอนดีๆนะทุกท่าน เสียขี้มอนเก็บมูลตัวใหม่ออกจากกระด้งหรือว่าชั้นเลี้ยงนะครับผม นะครับ ทำพยายามทำทุกๆวันนะครับทุกท่านเนาะ ครับ ก็จะขยายเพิ่มอีกนะครับผมเนี่ย ขยายเพิ่มอีกกระด้งนึงนะครับผม เขียงมอนหนึ่งครับ อีกสองวันค่อยเอากระดาษรองนะครับ ให้เขานอนอันนั้นก่อน นอนสามก่อนนะครับผม อีกประมาณสักสี่ห้าวันก็จะนอนสามนะครับ ส่วนรุ่นใหญ่เราก็มีนอนใหญ่กับนอนสามแล้วนะครับ แต่ว่ามันจะมีไม่เยอะนะทุกท่านนะ เพราะว่าเรากำลังเพาะพันธุ์เนาะ ท่านที่สนใจไข่พันธุ์ไหมก็จะเป็นช่วงเดือนสิงหานะครับผม แล้วตอนนี้เราก็มีออเดอร์ใหญ่เข้ามาแล้วนะครับผม ทุกท่านที่จริงลูกค้าอยากได้เป็นพันแผ่นเลยนะครับผมไข่ไหมนะครับผม แต่เขาก็เลยจะเอาชุดแรก สองร้อยถึงห้าร้อย แผ่นนะครับผม ถ้ามีให้เขานะครับผม ก็จะจัดส่งไปที่เชียงใหม่ก่อนนะครับผม พอดีเป็นลูกค้าชาวต่างชาติที่เขาเข้ามาติดต่อประสานเข้ามานะครับผม แล้วก็จะมีไอ้ dealer แล้วก็ไอ้คนดูแลให้นะครับผม ก็น่าจะเลี้ยงเต็ม <laughs> เต็มเมืองเชียงใหม่เลยนะครับผม ท่านเวลาไหมเขานอนเขากินก็จะเป็นแผ่นใหญ่ใหญ่ๆนี่เขาจะชักใยออกมานะครับท่าน มาหุ้มบริเวณที่เขาอยู่นะครับ ก็แล้วก็ขยายเป็นชิ้นๆไปนะครับท่าน พอตัวไหนหนาเราก็ค่อยๆขยายออกนะครับทุกท่านนะครับผม ขยายออกเรื่อยๆนะครับผมเราว่าจะให้ได้สี่กระด้งนะทุกท่าน เดี๋ยวเราค่อยไปเฉลี่ยใส่เอานะครับผม เพราะบางอันก็จะหนาหน่อยนะครับผม